มีอันที่มันมันไม่ได้ใส่เลย
เอาละครับ สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้ป้าพี่น้องมาเนี่ยแกงผักกาดใส่จิ้นงัวครับ นี่ครับ จิ้นงัวได้มาใหม่ๆนะครับ เป็นเครื่องในด้วยครับ เป็นปอด นี่ครับ มีอย่างแต่ว่านี่มีตับกับมีเนาะ นี่ครับ เป็นเครื่องในเป็นจิ้นเป็นเอ็น รวมมิตรครับนี่ครับเดี๋ยวแกงใส่ผักกาดครับ
แม่ม
แม่ม ม่าม
มั่ม
ม่ามเออ นี่ครับตอนนี้ก็ซับนะครับซับเป็นชิ้นนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะตินน้อยตินใหญ่แล้วแต่สะดวกเลยครับตอนนี้ครับ สับเป็นชิ้นเป็นชิ้น นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเด็ดผักกาดกันครับ นี่ครับหลังจากซับ
ธันวาปีธันวานี่
จิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยครับเขากับมาเด็ดผักกาดนะครับนี่ครับปูเขียวหางดอก แกงใส่เครื่องแกงเขาครับ นี่ครับเครื่องแกงเขามีรากผักชี
วันที่ยี่สิบ
ขมิ้น
สิบสอง
กะปิ
มา
ตะไคร้ ข่า
สิบสองครับ
ตะไคร้ข่าอันนี้ มะแขวนนี่ครับมะแขวนเครื่องเทศเขาครับ หอมขาวหอมแดงครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาโขลกตำ รวมกันครับจะได้พริกแกงครับ นี่ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้แกงผักกาดครับ
โอ้ยครับ
แกงปูเขียวหางดอกนะครับ
ง่ายตายแล้วนะพวกเนาะ นี่ครับเราก็มีหมูควายจีด้วยนะครับ
นี่ครับ นี่แกงผักกาดใส่ผักชีเนาะ ผักชีลาว มามีผักขี้หูดกำ
นี่นะ
นี่ครับเด็ด
ก้อนแมว
แล้วแต่ความชอบเลยครับ ใครชอบชิ้นใหญ่ ชิ้นน้อยเด็ดได้ตามสะดวกนะครับตอนนี้ครับ คุดนอยอยู่ครับขอประภัยคุดนอยอยู่ ต้องลูกเอาอันกินหัวมาเฮ้อเอานอขวางเข้าอย่างเก่าเลย คุดนอยอยู่แต่
โอเคปลาไผ่น่ะ
เออคุดนอยอยู่แต่
คิดปัญหาเนี่ยนะ
อย่าลูกเอากินมาเฮ้อกำนอขวางเข้าปลาโคอย่างเก่าเลย เนี่ยปึ้ง
ครับ ครับนี่
จ้ะแล้วเราไปตัดเอา
อ๋อ ว่าหนูนะ ที่เป็นบุ๊กอย่างที่ที่เป็นใช่ไหมอย่างคอมมันบุ๊กจริงๆมันจะอันผมไม่ลองหรอกถ้าจะโลกเอาก้อนบุ๊กก้อนเล็กบุ๊กน่ะผม
ห้ามปากนะเราจำเสียงได้นะ นี่ครับมีหนังควายจีด้วยครับพี่น้องครับ ปลาตัวกับแกมกับแกม นี่ เหนียวหนุบเหนียวหนุบเหนียวหนุบ สุดยอดครับสุดยอด นี่บรรยากาศเขาครับบรรยากาศหน้าหนาวครับ หนาวเย็นหนาวเย็น ต้องจัดครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย ยกยก
ขั้นตอนต่อไปตำพริกแกงนะครับนี่ครับหอมขาว มะแขวนนี่ครับมะแขวน
เที่ยว
ปลาตัวใส่น้ำหนักหอมๆครับ มาเอาโรยกับเลยมันนะแบบกันเนี่ยนะ
นั่นใส่ตุ๊กยานะ
ตะไคร้
โอ้ยทำน้ำ
โอ้
นี่นะตอนนี้เอาได้ไหม
ใส่เลยเหรอใส่เลยทำต่อเลย ข่า นี่ครับ เออ หั่นข่าแล้วก็ถึงต้มไก่นะใส่เป็นแว่นเป็นแว่นอย่างสแนวนี่มักข่าเลย มักข่าที่สุดเลยครับ ขมิ้นให้น้อยนะครับไม่ต้องใส่หนักเนาะ ขมิ้น รากผักชี นี่ครับ รากผักชี
จบมาแล้ว นี่ทำน้อยเพราะไก่งอนขาย ต้องใช้ไหม
กะปินี่ครับ พริกแห้งนะครับพริกแห้งเอาไปแจ่น้ำก่อนนะครับ เอาไปแจ่น้ำมันจะได้ตำง่ายนะครับตำง่ายแล้วก็สีน้ำแกงมันจะแดงสวยครับ แดงสวยน่ากินนะครับ แกงผักกาด <laughs> แกงผักกาด ปิดท้ายด้วยหอมแดงนะครับหอมแดงครับ ใส่ที่หลังครับ สองสุดเลยอันเดี๋ยวน้ำตาจะไหลนะครับ โอ้เจ๊น้ำนี่เขาถ่าแล้วปั่นต่ำปั่นมาได้ต่ำแล้ว เดี๋ยวแล้วมั้งล่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับพริกแกงเขา เดี๋ยวเราไปคั่วน้ำมันให้น้อยนะครับคั่วหมูมันหอมๆนะครับ นี่ครับเราไปแกง แกงใส่จีนนี่ครับ แกงใส่จีน แกงใส่ผักกาดนี่ครับผักกาดเอาล่างมาแจ่น้ำไว้ผักกาดผักชีนะครับผักชีลาวนะครับ หอมๆครับนี่ครับ มาครับเดี๋ยวมาย่าแกงผักกาดด้วยกันครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะเลยครับ นี่ครับตั้งหม้อนะครับตั้งหม้อเอาน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับนี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศห้องครัว ต่อไปเขาก็เอาพริกแกงลงไปคั่วครับ นี่ครับเอาพริกแกงลงไปคั่วนะครับ คั่วกับน้ำมันนะครับน้ำมันต้องใส่หนักนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับตอนนี้ครับ ตำนะครับให้พริกแกงเขาหอมๆกันนะครับ เอาจีนลงไปคั่วตัวเลยครับ นี่จะคั่วคนคนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปกับน้ำล้างครกนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าหนาว ดวงอาทิตย์ตกดินครับ อาทิตย์อัสดง นี่ครับ ต่อไปเร่งไฟเร่งแก๊สได้เลยครับ ตอนนี้ครับ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อนะครับ นี่ครับ แกงผักกาดใส่ปูเขียวหางดอกนะครับ ครับผมตอนนี้ก็รอน้ำเดือดนะครับ
แกล้งลืม
เอาไปอย่าง
นี่ครับ
พอแล้ว
นั่นโอ้เดี๋ยวก็น่าศึกษาไปคันไหนด้วย
เดี๋ยวไปหนาวก็ไปค่ะกับรับหนาวของเขาก็ไว้
ไปดีกว่า
นี่ครับเรียบร้อยครับปรุงรสเลยครับผงนัวรสดีน้ำปลาร้านะครับนี่ยันชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับ ลงไปตามด้วยผักกาดนะครับ ผักกาดลงไป นี่ครับตอนนี้ก็รอน้ำเดือดครับ
เปล่าครับมีกระดูกนะ ก็นะ คนเอาท้ายท้ายไม่ตก
ทายาแต่ทายาอย่างนั้นลุง
ได้ยัง
จะทาย
หกเม็ดนะ
ไม่อย่างน้อย
ถ่ายหูไปก็ไปหลวงพ่อ
ลงไป ปิดท้ายครับนี่ครับผักกาดห่อซุกแล้วครับปิดท้ายด้วยน้ำเพี้ยครับ นี่น้ำเพี้ยครับลงไปแล้วแต่นะครับ ถ้าชอบขมก็ใส่ได้เลยครับถ้าไม่ชอบขมก็พานไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แกงผักกาดใส่จีนงัวนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ของยันชาแนลนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับยันชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ